โตเลิม ผู้นำคนใหม่ของเวียดนาม เลือกจีนเป็นประเทศแรกในภารกิจเยือนต่างประเทศ สิ่งนี้สะท้อนอะไร จีนและเวียดนามนะคะเป็นเพื่อนบ้านที่มีพรมแดนติดกัน ต่างก็พึ่งพากันทั้งในแง่ทางด้านการเมืองแล้วก็เศรษฐกิจ แม้ว่าทั้งสองประเทศเนี่ยจะมีข้อพิพาทกันเรื่องพื้นที่ทับซ้อนในทะเลจีนใต้ จนทำให้เกิดความระหองระแหงกันในบางช่วงก็ตาม แต่หลังจากได้รับตำแหน่งเลขาธิการพรรคคอมมิวนิสต์ของเวียดนามเพียงไม่นานค่ะ โตเลิมตัดสินใจเลือกจีนเป็นจุดหมายแรก นี่เป็นการส่งสัญญาณว่าเวียดนามเห็นความสำคัญในการรักษาความสัมพันธ์กับจีนอย่างแน่นแฟ้นต่อไป ขณะที่ก็มีการจับตาดูนโยบายทางการทูตหลังจากนี้นะคะ เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเวียดนามก็ยึดมั่นในนโยบายการรักษาสมดุลระหว่างประเทศมหาอำนาจต่างๆ ดังจะเห็นได้จากการมีความสัมพันธ์ที่ดีกับสหรัฐรวมไปถึงรัสเซียด้วย จนมีคำกล่าวว่าเวียดนามค่ะยึดนโยบายทางการทูตแบบไผ่ลู่ลมอย่างแท้จริง โตเลิมในฐานะเลขาธิการพรรคคอมมิวนิสต์และประธานาธิบดีนะคะ ได้รับคำเชิญจากประธานาธิบดีสีจิ้นผิง เดินทางเยือนจีนระหว่างวันที่ 18 ถึง 20 สิงหาคม โดยเขาและภริยาเดินทางถึงเมืองกวางโจวเมื่อวันที่ 18 สิงหาคม กวางโจวเนี่ยถือเป็นศูนย์กลางทางอุตสาหกรรมและการส่งออกที่สำคัญของจีน ในขณะเดียวกันโตเลิมยังได้ไปเยือนสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ด้วย ซึ่งรองศาสตราจารย์ดร.ธนนันท์บุญวรรณา ผู้เชี่ยวชาญด้านเวียดนามศึกษาจากคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นมองว่าการเยือนกวางโจวรอบนี้มีนัยสำคัญทางประวัติศาสตร์ในเรื่องของการสร้างชาติเวียดนาม โดยสะท้อนจากการที่โตเลิมค่ะไปเยือนสุสานวีรชนฝ่ำหงไทย ซึ่งเป็นผู้รักชาติชาวเวียดนามในขบวนการดงซูหรือว่าขบวนการมุ่งตะวันออก โดยในช่วงปี 1924 ฝ่ำฮงไทยนะคะได้หลบหนีการจับกุมจากผู้ว่าการอาณานิคมอินโดจีนมายังเมืองกวางโจวแล้วก็ตัดสินใจกระโดดลงแม่น้ำจูที่เมืองกวางโจวและเสียชีวิตในเวลาต่อมา ฉะนั้นสถานที่แห่งนี้ค่ะจึงเป็นที่ปักหมุดสำหรับชาวเวียดนามที่ถ้ามากวางโจวก็จะต้องมาเยี่ยมชมส่วนอีกหนึ่งหมุดหมายสำคัญในการมาเยือนเมืองกวางโจวนะคะก็คือเมืองนี้ยังเคยเป็นที่ที่โฮจิมินห์ผู้นำคนสำคัญในอดีตของเวียดนามเคยใช้ชีวิตในช่วงปฏิวัติเวียดนามยุคทศวรรษที่ 1920 และ 1930 โดยโตเลิมค่ะได้เดินทางไปเยือนบ้านเลขที่ 13 หรือที่รู้จักกันว่าที่ทำการสมาคมเยาวชนปฏิวัติเวียดนามที่บ้านหลังนี้นะคะยังมีการจัดแสดงรูปภาพช่วงเวลาของความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดและแนบแน่นที่คนท้องถิ่นมีกับโฮจิมินห์ตลอดระยะเวลาที่เขาอาศัยอยู่ที่กวางโจวด้วย ซึ่งที่ทำการสมาคมเยาวชนปฏิวัติเวียดนามแห่งนี้ก็ถือว่าเป็นหน่วยงานแรกๆของพรรคคอมมิวนิสต์เวียดนามที่โฮจิมินห์จัดตั้งขึ้นแล้วก็ยังเป็นที่ที่จัดทำหนังสือพิมพ์แทงเนียนซึ่งในปัจจุบันเนี่ยก็ยังคงมีตีพิมพ์กันอยู่โดยโฮจิมินห์นะคะได้ใช้สถานที่แห่งนี้หรือว่าเหงียนอ้ายกัวกเปิดชั้นเรียนอบรมทางการเมืองและฝึกฝนเจ้าหน้าที่ปฏิวัติของเวียดนามจำนวน 75 คน นอกจากนี้ก็ยังมีการพิมพ์บทเรียนเป็นหนังสือชื่อเส้นทางการปฏิวัติซึ่งเปรียบเสมือนคัมภีร์แถลงการทางทฤษฎีแรกๆของพรรคคอมมิวนิสต์จนกระทั่งปี 1971 ค่ะ รัฐบาลจีนก็ได้ยกให้บ้านเลขที่ 13 แห่งนี้ เป็นอนุสรณ์สถานทางประวัติศาสตร์เพื่อรำลึกถึงโฮจิมินห์และใช้ชื่อว่าที่ทำการสมาคมเยาวชนปฏิวัติเวียดนาม ซึ่งอาจารย์ธนานันท์มองว่านี่คือภาพสะท้อนมิตรภาพระหว่างพรรคกับรัฐบาล และระหว่างประชาชนเวียดนามกับประชาชนจีนหลังจากนั้นในวันที่ 19 สิงหาคมนะคะ โตเลิมก็ได้เดินทางต่อไปยังกรุงปักกิ่งค่ะ เพื่อพบปะกับประธานาธิบดีสีจิ้นผิง แล้วก็เผิงลี่หยวนภริยา พิธีต้อนรับอย่างยิ่งใหญ่และเป็นทางการนี้ จัดขึ้นที่จัตุรัสหน้าประตูทางตะวันออกของมหาศาลาประชาชน ซึ่งถือว่าเป็นสถานที่สำคัญที่ใช้ในการต้อนรับแขกระดับสูงจากต่างประเทศ นอกจากนี้ก็ยังมีการยิงสลุดเพื่อเป็นเกียรติแก่โตเลิมแล้วก็มีการจัดทหารกองเกียรติยศจากกองทัพปลดแอกประชาชนจีนมาเข้าแถวต้อนรับ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของความเคารพต่อผู้นำของเวียดนาม การให้การต้อนรับในลักษณะนี้นะคะ เป็นการสื่อสารว่าจีนเห็นความสัมพันธ์กับเวียดนาม เป็นหนึ่งในความสำคัญทางยุทธศาสตร์อันดับต้นๆ และต้องการที่จะสานต่อความร่วมมือทั้งทางด้านการเมืองและเศรษฐกิจ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในบริบทของการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานร่วมกันเช่นโครงการสร้างทางรถไฟแล้วก็การเชื่อมต่อเส้นทางการค้าระหว่างทั้งสองประเทศ นอกจากนี้นะคะ ในช่วงการพบปะกันของสองผู้นำเนี่ยก็ยังมีการเห็นพ้องต้องกันค่ะ ที่จะสานต่อความสัมพันธ์มิตรภาพดั้งเดิมแบบสหายและพี่น้อง ระหว่างพรรคคอมมิวนิสต์ของทั้งสองประเทศด้วย ซึ่งความหมายที่น่าสนใจของคำว่ามิตรภาพแบบดั้งเดิมนี้นะคะ อาจารย์ธนนันท์อธิบายว่าในระบอบการปกครองแบบสังคมนิยมเนี่ยจะเรียกกันว่าสหาย ซึ่งตอกย้ำความเป็นพี่น้อง
100 年前，胡志明主席
แต่ในปัจจุบันเนี่ยความสัมพันธ์ในเชิงการเมืองเนี่ยมักจะมุ่งเน้นไปที่การเสริมสร้างยุทธศาสตร์รอบด้านร่วมกัน
赴广州开展革命活动，他的革命
ซึ่งโตเลิมเองที่ผ่านมาก็เน้นถึงความสำคัญของการเป็นพรรคเป็นรัฐบาลด้วย
遍布中国各地，
ส่วนการพบปะกันในครั้งนี้การที่โตเลิมกล่าวถึงคำว่าสหายที่สื่อถึงความเป็นพี่เป็นน้อง
最终领导越南取得8月革命胜利，实现国家统一。
อาจารย์ธนนันท์ให้ความเห็นบอกว่านี่คือความชาญฉลาดและวิสัยทัศน์ของโตเลิมที่เลือกใช้คำนี้ค่ะ
那段峥嵘岁月中越两党交往史
เพื่อตอกย้ำถึงความสัมพันธ์ในมิตรภาพดั้งเดิมที่ยกให้จีนเป็นพี่และเวียดนามเป็นน้อง
不可磨灭的红色
อย่างไรก็ตามนะคะ การเยือนจีนของโตเลิมในฐานะเลขาธิการพรรคคอมมิวนิสต์และประธานาธิบดีของประเทศ ก็ยังมีความสำคัญอย่างยิ่งต่อการรักษาสถานะและผลประโยชน์ของเวียดนาม รวมไปถึงการวางแนวนโยบายต่อจากนี้ด้วย ซึ่ง The Diplomat ค่ะ นิตยสารข่าวออนไลน์ประจำภูมิภาคอินโดแปซิฟิกนะคะ ได้รายงานบทวิเคราะห์เอาไว้ว่าโตเลิมเนี่ยส่งสัญญาณว่าจะสืบสานมรดกทางการทูตของเหวียนฝูจ่อง ผู้นำคนก่อนที่เคยมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับประธานาธิบดีสีจิ้นผิง อีกทั้งการที่โตเลิมเดินทางไปเยือนจีนในฐานะที่ควบทั้งสองตำแหน่งก็คือทั้งเลขาธิการพรรคคอมมิวนิสต์และประธานาธิบดีของเวียดนามทำให้เขามีสถานะเทียบเท่ากับสีจิ้นผิง ซึ่งนี่ถือเป็นครั้งแรกที่ผู้นำเวียดนามเยือนจีนในบทบาททั้งสองนี้นับตั้งแต่ยุคของโฮจิมินห์แม้ในห้วงเวลาที่ทราบกันดีนะคะว่าทั้งจีนแล้วก็เวียดนามเนี่ยต่างก็มีข้อพิพาทกันในทะเลจีนใต้ แต่การเยือนจีนของโตเลิมในครั้งนี้สำนักข่าว Deutsche Welle ของเยอรมนีเผยบทวิเคราะห์ไว้ว่านี่คือสิ่งที่สะท้อนว่าโตเลิมใช้ความเงียบทางยุทธศาสตร์ในการจัดการกับข้อขัดแย้งในทะเลจีนใต้เพราะแม้ว่าเวียดนามและจีนจะยังคงมีข้อพิพาทกันอยู่ในขณะนี้นะคะแต่ว่าท้ายที่สุดแล้วค่ะการเยือนครั้งนี้ล้วนมีนัยสำคัญนั่นก็คือการพยายามเสริมสร้างความไว้วางใจและความร่วมมือแทนที่จะเผชิญหน้ากันโดยตรงเพื่อรักษาความสัมพันธ์ระยะยาวจากนี้น่าจับตาดูต่อนะคะว่าการเดินหมากทางการทูตก้าวต่อไปของเวียดนามจะเป็นอย่างไรเพื่อรักษาสมดุลในความสัมพันธ์กับประเทศมหาอำนาจต่อไป